ฮัลโหลไอ้ซันเป็นไงบ้างวะบอลคู่เนี้ยหลายเด้งเลยดิมึง
หลายเด้งเหี้ยอะไรวะหมดตูดเลยเนี่ยไอ้สัตว์
คืองี้เว้ยกูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อยอ่ะคือกูไปรับงานสอนมาแล้วเสือกลืมดูตารางติวเตอร์เงินดีนะเว้ย
ถ้าใช่กูสอนเลยเนี่ย กูไม่สอนเว้ย
งั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้มันตั้งแต่กลับจากร้านเหล้ากูเห็นมึงยิ้มไม่หยุดเลย
พี่เคยรู้สึกเหมือนโดนสะกดปะเวลาเจอคนที่ใช่อ่ะ
กูขอเตือนมึงนะเว้ย ถ้ามึงไม่อยากเสียใจอ่ะอย่าเล่นกับไฟ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกผมก็แค่ปลื้มพี่เขาอะ
น้องมันใส่ชุดนี้ก็น่ารักดีนะคะ
เฮ้ยอะไรของมึงไว้ทิว
เอาดิ มึงกับกูอะแล่นคนละมัด กูไม่สนนะ ว่ากูจะต้องกลับบ้าน
ไอ้ทิวจะเป็นโค้ชอะมึงต้องใจเย็นกว่านี้นี่คือกฎข้อแรกของมึง
มึงป่วยจริงปะวะ
มึงเป็นผู้ช่วยโค้ชไม่ใช่เหรอมึงหัดเชื่อใจคนอื่นมึงดิ เฮ้ยไอ้ทิวแมลงสาบ
ทำไมตัวมึงร้อนจังวะไอ้ทิว
วันเนี้ยกูว่ากูไม่น่าไหวว่ะ
เดี๋ยวกูไปเอายามาให้มึงกินเว้ย
ทำไมมึงดูแลกูดีจังวะ
ก็กูเป็นห่วงมึงนี่หว่า
พี่พุทธ เมื่อคืนไม่กลับห้องอะไปนอนไหนมา
กูก็ไปนอนกับพวกเด็กๆเก่ากูอะ
กูอยากลอง feel แบบคนเป็นแฟนกันอะเขาทำกันยังไงวะ
ได้ดิ เดี๋ยวกูจัดให้
เติร์ดทำไมวันนี้มึงแม่นจังวะกูเลี้ยงผีอ่ะมึงหลอกกูเนี่ย นายเป็นผีเหรอ
ใช่เราเป็นผีเรามาขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยอย่าเอาเราไปเป็นตัวตายตัวแทนนะ
เรามาดีจริงๆไม่ต้องห่วงนะคนที่เจอได้อะมันต้องเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างสื่อถึงกัน นายชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อเติร์ดอะ
<laughs> เราชอบชื่อนี้ ชอบชอบ เราชื่อ เอ่อ ไม่รู้ว่านายตั้งให้หน่อยดิ
อามาสุกะอีเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว สงสัยอีจะคิดถึงอาที
ที เราคิดถึงทีอะ
หนุ่มเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหม หนุ่มอาจจะได้เจอหน้าเขาอีกครั้งก็ได้นะ
มันไม่มีจริงหรอกลุง ปาฏิหาริย์ที่ว่าอะไรนั่นน่ะ
มาสุข ต่อจากนี้ไป เฮียขอเป็นคนดูแลมึงได้ป่าวะ
เฮีย โอเคเหรอครับ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้
คือ ผมหาคนชื่อโชคอะครับ Yesterday I was just a kid and now I'm eighteen years old. I'm so confused.
Sat, are you okay?
I'm very serious. I can't remember a thing.
You come here for reminding?
Can you do that?
I will try.
สิ่งที่เราขอ เป็นจริงทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เราสิบแปดดังที่สุดฮอตที่สุดความฝันเราเป็นจริงทุกอย่างเลยอะ
ยังมีความจริงอีกอย่าง ที่นายอาจจะลืมไปแล้วนะ เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะ
ก็คนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาให้ฉันไม่เหงา ช่วยทำให้ฉันได้รู้ว่า ความรักมันทำให้ชีวิตมีค่าบอกเธอนะ ให้รู้ว่ารักจริงเป็นอย่างไร What is it?